สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จ้าจ๋าพามาชมในส่วนของตัวรถนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ พี พี วี นะคะกับ Toyota Fortunner คันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว V นะคะ คันนี้ไม่แสนหนึ่งแสนกับอีก สองหมื่น โลนะคะ สภาพตัวรถสวยๆเลยนะคะ รถเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะคะ ใครที่ตามหาอยากได้รถสเปคนี้อยู่ แล้วก็ต้องการสีนี้อยู่พอดีนะคะ น้องจ้าจ๋าก็เอามาให้เสิร์ฟเอามาให้ชมนะคะ กับคุณผู้ชมที่อยากได้รถมือสองคุณภาพเกรด A ที่บริษัทเพชรยนต์ น้องจ้าจ๋าพร้อมเสิร์ฟพร้อม support นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถสวยๆเกรด A กับน้องจ้าจ๋าได้นะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกคันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจแล้วก็ อยากออกรถแบบฟรีดาวน์จ้าจ๋าก็สามารถทำให้ได้นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่าตัวก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวน์ไม่ต้องเอ่อ ถามว่าจะดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าถ้ารายได้สองเท่าเนี่ยนะคะ น้องจ๋าก็สามารถฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบคันแล้วนะคะ สีรอบตัวรถแล้ว เดี๋ยวจะจ๋าจะพามาลงรายละเอียด detail ว่ารถคันนี้เนี่ยสวยเดิมยังไงนะคะ ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ มาดูอันดับแรกกันเลยนะคะสำหรับในส่วนของฝากระโปรงนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยคมชัดนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะ แล้วก็ตัว ทะเบียนเนี่ยหกขอไข่รอเรือเจ็ดสี่หกศูนย์นะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะ ตัวรถเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกเนี่ยนะคะ ดูความสวยความเดิมของกระจังนะคะ ยังเงาเงาใหม่ๆ ตัวล้อเนี่ยก็เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนยางนะคะ ก็ได้ยางขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ในส่วนของปียางนั้นนะคะ เดี๋ยวจะจะเช็ครายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนในส่วนของเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีน็อตการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ โครเมียมนะคะ Smart Entry นะคะ ตัว กระจกเนี่ยนะคะ เป็นกระจกโลโก้แท้โลโก้เดิมนะคะ ตัว rack หลังคาก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยมากนะคะ เดี๋ยวเข้าภายในตัวรถกันเลย ภายในก็ไม่ช้ำนะคะ สภาพเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะ ไม่หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะคะ แต่สภาพตัวเบาะหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้มเบาะนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางก็ยังสวยงามเดิมนะคะ ให้ดูรายละเอียดนะคะ น้องจ๋ารีวิวนะคะ ให้เห็นเห็นความสวยเนี่ยตัวจุดเด่นของ Fortuner เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถ พี พี วี นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยน็อตโครงสร้างไม่มีขยับเลยนะคะท่านผู้ชม สภาพสวยน่าใช้มากนะคะการันตีนะคะการใช้งานนะคะลูกค้านะใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์หรือว่าเป็นแฟนคลับนะคะเป็น เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยก็สามารถสอบถามน้องจ๋าได้นะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะนะคะเบาะหนังเบาะแท้เลยนะคะตัวมีที่พักแขนด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะรายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมใหม่หมดเลยนะคะ อ่ะนี่ใครสนใจนะคะตามหาอยากได้รถสวยๆนะคะติดต่อหาน้องจ๋าเพชรยนต์นะคะแคสซี่นะคะแคสซี่แท้แคสซี่เดิมนะคะ ล้อแม็กด้านหลังอลลอยนะคะแก็บท้ายนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะไฟท้ายสวยๆเดิมๆแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะนี่ เดิมทั้งหมดนะคะความคุ้มค่าความคุ้มราคานะคะอยู่ตรงนี้เลยตัว น็อตนะคะตัวไฟนะคะ น็อต ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆเหล่านี้นะคะอยู่สภาพเดิมนะคะด้วยความที่เราคัดเฉพาะรถเกรด เอ มาให้นะคะลูกค้าถึงจะได้ความคุ้มค่าการรับประกัน warranty หลังการขายของเราก็มีให้ทั้งหมดมีครบนะคะถาดรองท้ายมีให้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวเบาะเนี่ยนะคะหรือรวมไปถึง headroom ระบบองค์ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะว่าตัวแก็บด้านข้างนะคะสวยเดิมยังไงเหลี่ยมสันนะคะโครเมียมตัวรถนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะอยู่ในสภาพชัดเจนนะคะสมบูรณ์แบบมากๆนะคะท่านผู้ชมนะนี่ตัวเบาะสภาพสวยจริงๆนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆก็ติดต่อหาน้องกระจ่าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะตัวน็อตเนี่ยสภาพสวยมาก นะคะนี่แผงประตูสวยนะคะ แคสซีนะคะล้อแม็กสภาพเดิม อ่ะมาดูในส่วนของตรงฝั่งคนขับกันบ้างนะคะในส่วนของฝั่งคนขับนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะคะดูรายละเอียดตัวรถครบสดคุ้มๆนะคะคุ้มๆในส่วนของตัว Fortuner เนี่ยนะคะลูกค้าคุณลูกค้านะคะสีนี้เนี่ยนะคะไม่ค่อยมีเข้ามาเยอะเหมือนสีขาวสีบรอนซ์กับสีดำนะก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะถ้าใครชื่นชอบสีนี้แล้วแล้วเห็นว่าถูกชะตาถูกโฉลกนะคะก็กดติดตามกดโทรนะคะรายละเอียดหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะตัวรถเดิมทั้งหมดนะคะสวยๆเลยนะคะเอาไปไว้ใช้งานยาวๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ คันนี้สำหรับค่าตัวนะคะฟรีดาวเนี่ยจะตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะสามอ่าผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดหรือว่าใครที่อยากจะซื้อเงินสดนะคะเราก็มีเล่มมีเอกสารทะเบียนภาษีพรบพร้อมเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะให้ก่อนนะคะลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันพร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวคานด้านหน้าเนี่ย ลูกค้าสังเกตได้ง่ายเลยว่าตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะนี่ดูได้เลย น็อตไม่มีถอดนะน็อตฝากระโปรงและที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะดูตรงรอยเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวรอยซีลนะคะรอยซีลด้านขอบตรงนี้นะคะลูกค้านะว่ามันจะมีรอยโป๊สีพ่นสีหรือเปล่าแล้วก็ฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะรอยคลิปล็อกทุกตัวเนี่ยอยู่ครบทุกตำแหน่งทุกจุดนะคะฝาครอบเครื่องนะคะส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยนะคะถ้ามันดำมากๆนะคะเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะแต่ถ้ามันใช้ได้ก่อนอีกสัก ห้าพัน สี่ ห้าพัน โลเราก็จะให้ลูกค้าไปใช้ก่อนนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็นี่นะคะแบตเตอรี่เช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบทุกคันนะคะตัวเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องนะ คิว อาร์ code ต่างๆอยู่สภาพเดิมนะคะท่านผู้ชมนะรายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะสวยๆนะฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะตัว น็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเครื่องกรองอากาศเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เนาะตัว ปั๊ม เอ บี เอส นะคะหรือว่าตัวเครื่องยนต์นะคะท่านผู้ชมนะคะรวมไปถึง น้ำแอร์นะอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบมาก ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะกับซื้อรถหนึ่งคันนะคะคุณลูกค้าซื้อรถมือสองหนึ่งคันคุณลูกค้านะคะซื้อใช้ในระยะยาวๆลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจสนใจอยากได้รถสวยๆที่เพชรยนต์จะทักหาจ้าจ๋านะออกได้ทั่วประเทศแล้วก็น้องจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ